โรงแรมคุณจะให้ให้ตังค์คุณ 50 ล้านเลยเพียงแต่ว่าไอ้โรงแรมนี้มีผี
อ๋อ
คุณก็เลยต้องไปตามอาจารย์มาปราบ ซึ่งอาจารย์ในเรื่องเนี่ยก็ได้แก่
อาจารย์เฮง
เป็นอาจารย์เฮงเหรอครับ
ใช่
ครับ
นี่เล่นไปแล้วยังไม่รู้ว่ากูเป็นตัวอะไรเลย มันเยอะมากนักแสดง บทเยอะมาก
เป็นอาจารย์เฮงไง
เป็นอาจารย์เฮง
ครับ
ครับมีอะไรถามไหม
ตอบไม่ไว้หน้าพิธีกรเลยนะครับเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้ครับพี่ลองถามใหม่พี่ลองถามใหม่ครับครับผมให้เกียรติ
เออคุณพ่อนี่เล่นเป็นรับบทเรื่องอะไรครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อ่าผมเป็นพระอาจารย์ครับ
ครับ อาจารย์ชื่ออะไรครับ
ผม อาจารย์เฮงฮะอาจารย์เฮงครับ
อาจารย์เฮงนะครับและทำอะไรซวยๆตลอดใช่ไหมครับ
เฮงซวยเหรอ
ครับ
นี่ไงมันก็พูดอย่างเงี้ยก็ไม่น่าตอบนี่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 เลยเป็นคนสวยเลยเป็นคนสวย
อ่าชมพู่เล่นเป็นอะไรจ๊ะเอายังไงเนี่ยไม่ไปถึงระดับเลย
ฮัลโหลโอเค
เล่นเป็นอะไรคะชมพู่
อ๋อ เล่นเป็นเพื่อนเขาฮัลโหลเราเป็นเพื่อนกัน ในเรื่องหนูบางคนบอกว่าอาจเห็นผ่านๆอาจจะไม่คิดว่าเป็นชมพู่เพราะว่าในเรื่องเราจะใส่ฟันเหยินไปเอาบล็อกฟันน้าค่อมมาเลยนะในเรื่อง
อ่าครับ อ๋อ
ใช่แล้วเราก็ใส่ฟันเหยินไปแล้วก็จะแบบเหมือนเป็นคนขี้เหร่ตอนต้น
ครับ
แล้วพอเราปราบผมปราบผีอะไรเรียบร้อย ได้ตังค์เสร็จปุ๊บก็ได้ตังค์ไปทำศัลยกรรมตอนท้ายก็จะสวยขึ้น
อ่าเหรอเอ้ยจบดีจบดี
โอเค ประมาณนั้นค่ะ
อ่าแล้วคุณเล่าหมดเลยแล้วมันก็จบแล้วดีได้ตังค์
เอาไม่ต้องดูแล้วกลับบ้านกลับช่องกันได้แล้วค่ะ ไม่อันนี้แบบว่าคร่าวๆ
ขอขอโทษแทนแม่อ้อยด้วยนะครับ ว่าเจ้าของหนังก็อยู่ตรงนี้
หนูล้อเล่น
อ๋อครับ
เออน่ะ
อ่ะอาดอนมั่งอาจารย์ลองถามอาดอนอาดอนอาดอนเล่นเป็นอะไรครับในภาพยนตร์
อดอนค่ะ
ก็
เรื่องนี้ครับ
ในเรื่องนี้ก็ให้เป็นหลวงตา
ครับ
เป็นเจ้าอาวาส
ครับ
มีลูกศิษย์ขอเชิญลูกศิษย์เลยลูกศิษย์
อ๋ออาเสียงตรงนี้ลูกศิษย์หน่อยครับ
ในเรื่องนี้มันต้องมีลูกศิษย์มีหลวงตาแล้วมันก็ต้องมีลูกศิษย์
ครับ
นี
อ๋อ นี่ลูกศิษย์หลวงตาเหรอครับ
่ แสดงเป็นอะไรครับ
เป็นพระเอกเป็นเด็กครับ
ฮะ
เป็นพระเอกเป็นเด็ก
เป็นพระเอกตอนเด็กครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าไอ้บอย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
มาเดี๋ยวเดี๋ยวอีตอนถ่ายทำทำไมกูไม่เห็นตอนเด็กวะ
พระเอกตอนเด็กอายุเท่าไหร่ฮะ
สิบห้าครับ
ยี่ห้าครับ แล้วแม่อายุเท่าไหร่ครับ
เป็นสองครับ
แม่สิบสองครับเขาเป็นเขาเป็นพระเอกตอนไหนนะ
เป็นเป็นเด็ก
ตอนเด็กครับย้ำในคำเลยว่าตอน
แสดงว่าแม่มึงนี่คลอดมาก็มีผัวเลย